สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล พรหมสวัสดิ์ นะครับวันนี้ผมเดินทางมารีวิวขายที่ดิน ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ บ้านจบกงามนะครับตำบลแกใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับที่ดินแปลงนี้นี่อยู่ในเขตพื้นที่ของ นะครับตำบลบ้านแร่ อำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ดินแปลงนี้นี่เนื้อที่ทั้งหมด นะครับ16 ไร่ 2 งาน บอกราคาขายเลยนะครับไร่ละ 500,000 บาท 500,000 บาท นะครับเป็นที่ดินแปลงสวยเลยนะครับอยู่ติดกับถนน นะครับสาธารณประโยชน์นะครับ แล้วก็มีไฟฟ้า แล้วก็มีประปา เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ผมขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับเพื่อที่จะนำเสนอเกี่ยวกับที่ดินแปลงนี้ต่อไปนะครับ นี่ครับที่ดินแปลงนี้นี่อยู่ตรงนี้เลยครับ เป็นที่ดินหน้ากว้างนะครับ แล้วก็เนี่ยมีไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็มีประปา เอกสารหลักฐานในเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที นะครับอยู่ในพื้นที่ของ นะครับบ้านจบกงาม ตำบลแกใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นี่ นะครับอยู่แดนรอยต่อนะครับระหว่างตำบล นะตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับแต่ที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ในเขตของ นะตำบลบ้านแร่นะครับอำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับเนี่ย ที่ดินแปลงนี้จะเริ่มจุดจากตรงนี้เลยนะครับ เป็นที่ดินหน้ากว้างนะครับแล้วก็ไปนู้นเลยครับ ไปถึงต้นนะครับต้นสะเดานะครับ ต้นสะเดา ด้านทิศตะวันตกนะครับ หน้ากว้างก็อยู่ที่ประมาณ นะครับประมาณสัก50 เมตร นะครับแล้วก็ยาวตลอดแนวเลยนะครับ รวมทั้งหมดนี้ก็16 ไร่ 2 งานนะครับ ขายไร่ละ นะครับ 500,000 บาท นะครับถ้าแปลงใหญ่จนเกินไป นะครับเงินไม่พอก็สามารถ นะครับที่จะแบ่งขายได้นะครับ ซึ่งก็เรามีโฉนดถึง3ใบด้วยกัน นะครับใบนี้ก็นะครับเนื้อที่6ไร่ นะครับต้องการที่จะขาย หรือต้องการที่จะซื้อ6ไร่ก็ได้นะครับ ราคาก็ราคาเดียวกันนะครับไร่ละ 500,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นที่ดินหรือว่าเป็นที่นา นะครับที่อยู่ติดกับชุมชนนะครับ อยู่ติดกับชุมชนนะครับแปลงสวย นะครับเหมาะที่จะซื้อเพื่อทำการเกษตร นะครับหรือจะซื้อมาเพื่อ นะครับทำเป็นบ้านสวนนะครับทำได้นะครับเพราะว่า นะครับอยู่ติดกับชุมชนนะครับมีไฟฟ้าด้วยนะครับ ซึ่งก็ ระยะทางในการเดินทางนะครับมาที่นี่เนี่ย นะครับห่างจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ นะครับจับพิกัดทาง GPS เลยนะครับ ห่างจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์มาประมาณ 12 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากเขตเทศบาล นะครับอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ นะครับมาที่นี่ก็ประมาณ 20 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจาก นะครับองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับบ้านแร่ อำเภอขวาวศรีนรินทร์ นะครับจังหวัดสุรินทร์มาที่นี่นะครับ6 กิโลเมตรครับ6 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่สำหรับท่านใดที่กำลังมองหา นะครับที่ดินหรือว่าทำเล นะครับ หรือว่าที่นาที่แปลงสวยนะตรงนี้เลยครับ ไร่ละ 500,000 บาทราคาต่อรองได้นะครับ มีทั้งหมด 16 ไร่ 2 งาน นะครับหรือต้องการที่จะซื้อ นะครับแปลง นะครับ6 ไร่ก็ได้นะครับอยู่ติดกัน นี่ก็ขายไร่ละ 500,000 บาทเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ นะครับนำเสนอกัน นะครับสองอย่างเลยนะครับ ซื้อยกแปลงนี่16 ไร่ 2 งาน นะครับหรือจะซื้อแค่ 6 ไร่ นะครับราคาเดียวกันไร่ละ 500,000 บาทนะครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลบ้านแร่ อำเภอขวาวศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ สนใจก็โทรมานะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ นะครับ 099-280-1729 นะครับ วันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดินนะครับ ใจดีใจดีนะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังทีมงาน ที่ไว้วางใจนะครับติดต่อให้ผมกับณัฐพล พรหมสวัสดิ์ได้มีโอกาสมาทำการรีวิว แล้วก็มอบหมายภารกิจให้เป็นสื่อกลางในการซื้อขาย ที่ดินแปลงนี้ต่อไปสนใจก็โทรมา วันนี้ขอบคุณมากขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ